ทุกคนคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PaanRung Channel นะคะ ตอนนี้พวกเราก็ ผ่านอาบานีมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าวิวทั้งสองด้านนะคะ เป็นธรรมชาติอยู่นะคะ คือเป็นต้นไม้จากธรรมชาตินะคะ ของเนินเขานะคะ ที่ยังไม่ถูกทำลายนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นมีต้นเฟิร์นต้นไม้ประจำถิ่นนะคะ สลับกันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นเนินนะคะ นี่ แล้วก็มีที่ต้นไม้นะคะ ต้นพายที่เขาปลูกนะคะ ปลูกขายนะคะ ต้นนี้ค่ะ ที่มองเห็นด้านนี้นะคะ ต้นพวกนี้ปลูกขายนะคะ ก็ประมาณ 30-40 ปีเนี่ยจะได้ต้นไม้ที่แข็งแรงมากนะคะ สามารถส่งออกต่างประเทศได้นะคะ ค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่เนี้ยต้นไม้นี่คือธรรมชาติค่ะ มันจะมี ร่องน้ำ ที่ไหลมาจากภูเขานะคะ ค่ะ ขอเชิญชมวิวนะคะ จะคิดว่าจะถือว่าเป็นต่างจังหวัดก็ว่าได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็น นอกเมืองอะค่ะ นอกเมืองนะคะ จะเห็นมีฟาร์มนะคะ ประชาชนที่อาศัยอยู่แถวนี้นะคะ เขาก็จะเลี้ยงแกะนะคะ เลี้ยงแกะหรือว่าปลูกผักนะคะ ทุกคน หรือเลี้ยงวัวนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ อาจจะเลี้ยงหลายอย่างนะคะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดนะคะ ตอนนี้เราถ่ายทำอยู่กับApple 15 นะคะทุกคน ภาพเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม โชคดีค่ะ วันนี้ไม่มีฝนนะคะ ถ้ามีฝนเนี่ย เราไม่สามารถจะเก็บภาพสวยๆได้ No rain this แบบ no good picture เนี่ย แต่ว่าวันนี้โชคดีมาก ทุกคนคะที่มองเห็นเนี่ยเห็นเป็นเฟนซ์นะคะ ที่ดินของเขานะคะ เขาจะทำรั้วไว้นะคะ กั้นไว้แบบนี้เห็นไหมคะ ข้างๆเนี่ย เป็นเจ้าๆไปคือมันจะจัดแจงได้ดีมากและเมื่อเขาครอบครองที่ดินแล้วเขาก็ทำรั้วนะคะ เล็กๆนะคะ ถ้ามีวัวรั้วก็อาจ จะสูงกว่านะคะ ไม่ให้วัวเดินออกได้นะคะ ภูมิประเทศของความเป็นเกาะนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นเนินเขาเยอะค่ะ เป็นเนิน แล้วก็ลงมาลึกๆ แล้วก็เนินอีกอีกอะไรเงี้ยค่ะ เวลาสร้างบ้านก็จะสร้างอยู่ตามเนิน ตามหุบตามนี่แหละทำเลก็จะไม่เรียบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะสวยอีกแบบค่ะทุกคน ก็ขอเชิญชมและ enjoy watching countryside เนาะภูมิประเทศของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะทุกคน คือนี้คือเกาะเหนือนะคะ ถ้าเกาะใต้ก็จะแตกต่างกันอยู่ เกาะใต้ก็จะมีภูเขาเยอะกว่านะคะทุกคน เพราะว่าหนึ่งก็หนาวกว่าด้วย หน้าร้อนก็ร้อนกว่าค่ะ โอ้ย ดีจังเลย เมฆมา อุ้ยวัวผู้ชมเห็นวัวไหม วัววัว โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามจับภาพวัวนะคะ เพราะว่ามันสวยมากเลยค่ะ บางฟาร์มนี่เยอะมาก เลย
Hay, they make hay, hay.
โอเค
When they cut the hay, it goes brown like that.
โอเค
Cutting hay.
ค่ะทุกคนคะทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะนิยมปลูกนะคะ ข้าวโพดเยอะอยู่นะคะ พวกข้าวโพดพวกถั่วนะคะ พวก bean นะคะ They grow a lot of ข้าวโพดเนาะ bean เนี้ยค่ะ tomato vegetable นะคะ มากกว่าที่เลี้ยงวัวเลี้ยงปศุสัตว์นะคะ แต่ว่าอันนี้คือ North Auckland นะคะ South Auckland นะคะ ทางด้านใต้ของ Auckland นะจะ slow down เขาจะเลี้ยงวัวเยอะมาก รู้สึกว่าฝนจะตกบ่อยบ่อยกว่าด้านเหนือค่ะ แล้วก็ทำให้หญ้าเกิดดีกว่า ถึงเหมาะกับการเลี้ยงวัวนะคะ มีวัวแล้วก็มีแกะเยอะมากมากกว่า North Auckland ค่ะ มากกว่าด้านเหนือค่ะ If you want music, you can use my ear pod, yeah, okay, but I think you don't need. อันนี้เขากำลังทำสะพานนะคะ สะพานข้ามถนนค่ะ เป็นสะพานที่ยังทำไม่เสร็จค่ะทุกคน This one called Vianui. Vianui, what name?
Oh, this is Millwater and Silverdale was back there.
อ๋อ Seven Dale Seven Dale
This is Millwater. And there Orewa. Turn off to Orewa. The Millwater is here.
Water.
You can't see it, but there's a whole lot of houses between here and the ocean.
Yeah.
A whole lot of houses.
อืม
But it's a long way from the city, 45 minutes to the city.
อืม
But nice homes.
Yeah. วังกะเล We pass วังกะเล I show them where วังกะเล Termin cross by.
Here's an exit for Orewa here, but we won't take it.
But we will pass วังกะเล There.
Yeah.
Huh?
We're on the road to Whangarei, but we don't go there. We get off at Warkworth.
Oh, we not go to วังกะเล
We're in the direction of Whangarei. On the Whangarei Road, we get off halfway.
อ๋อ The city นะ the beach, we not go there.
No,
อ๋อ
Whangarei's too far to do.
Too far, okay.
Look, there's Millwater there, look, can you see it?
โอ้
A lot of houses.
ทุกคนคะ โชเฟอร์บอกว่า today we are not going to วังกะเลเนี่ยป้าย
We're on the Whangarei Road.
คือมา เราอยู่ที่วังกะเลเขตวังกะเลนะคะ แต่เราจะไม่ผ่าน city เนาะก็คือจะไปทางอ้อมทางอ้อมจาก city นะคะ ก็วันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปได้ชม village, so beautiful village, new village นะ โอเค เอาคุณผู้ชมคะขอบคุณมากที่รับชมPaanRung Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ